ภูมิใจเสนอ ไม้ประดับริมรั้ว รั้วกำแพง เท่มาก ไข่ปลาคาเวียร์ ใกล้จะสุกเต็มที่แล้ว อันนี้เป็น ช่อใหม่ในฤดูใหม่ นี่ดอก กำลังแตกใหม่ ผลผลิตที่ ดีมาก แต่ว่าในช่วงนี้ฝนมันตกมันทำให้ ผลไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ตามกันมาทางนี้ครับ ดกมากครับ ใกล้สุก เกือบจะตัดได้แล้ว นี่คือพวงคาม พวงคามก็เป็น ไม้เถาเลื้อย ตอนนี้ช่อมัน ช่อมัน เริ่มโรยลาแล้ว เป็นไม้ที่มีเสน่ห์มาก มาดูวิธีการ เอ่อ ปักชำ กิ่งองุ่น อันนี้คือ เอ่อกิ่งชำประมาณ เจ็ดแปด วัน วิธีการก็ เราก็เอา ตัด ตัดต้นมันมาตัดกิ่งมันมา แล้วก็ เราก็ เหลา เหลาเอาไว้ สำหรับที่จะเป็นตอ เป็นตอทางล่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ ชำมันลงไปเลย วิธีการชำก็คือ ให้ให้แผลเนี่ยให้แผลตรงนี้แผลที่เราควั่นเนี่ย ชิดกับ เอ่อ ที่จะปักชำ อย่าให้ลึก เหตุผลที่เราควั่นก็เพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่ควั่น ถ้าเราไม่ควั่นมัน มันก็ จะไม่มีที่สำหรับเป็นตอ ที่จะ ไม่ให้ต้นมันล้ม มันก็เป็น เอ่อ เป็นหลักการของการตอนกิ่งทั่วไป คือว่าตัดท่อน้ำท่ออาหารมัน แล้วก็เอาไปแตะไว้ แตะกับไอ้วัสดุชำ ข้อสำคัญคือว่าให้แตะเพียงแค่แผล อย่าแตะลึกลงไป ถ้าแตะลึกลงไปมากมันเน่า ประสบปัญหาของ พวกเกษตรกรทั้งหลายที่ชำต้นไม้ไม่ติดก็เพราะว่า ปักลึกแล้วมันก็เน่า ปักตื้นมันก็ล้ม การแก้ปัญหาอย่างนี้ก็คือทำต่อให้มันอย่างนี้ หรือไม่ก็ ตัดกิ่งมา ตัดกิ่งมา ไม่ต้องควั่น ต่อไม้ สำหรับที่จะเป็นตอให้ แล้วตรงนี้ทำไมต้องเอา ทางมะพร้าว มาพันด้วย เหตุผลไม่มีอะไร เพียงแค่ป้องกันลวดที่เรามัดเนี่ย มันจะเป็นรัดทำให้กิ่งเนี่ยเป็นแผล แล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายการเน่าได้ อย่างเช่นนี้ อันนี้เป็นกิ่งมะนาว ที่ใช้ปักชำไม่ใช่การตอน เรามัดไว้กับหลัก แล้วก็ปักไปอย่าง อย่างที่บอกว่า คือ ปักไปแก้แผล อย่างนี้ มันก็ไม่ล้ม นี่เป็น เป็นเทคนิคที่ ยังไม่มีใครได้ ได้รับทราบเรื่องเหล่านี้ มันดีกว่าการที่เราจะไปชำน้ำตามที่เขาเสนอในตาม YouTube เนี่ย โดยใช้ ถุงน้ำเนี่ย แล้วก็ เอา คือว่าเราจะต้องปาดแผลมันก่อน มัดไว้แน่นเลย ปาดแผลมันแล้วก็เอาถุงพลาสติกเสียบเข้าไปที่แผล เสียบเสร็จแล้วก็ให้มันถึงน้ำ ให้โคนมันถึงน้ำ แล้วเราก็มัดไว้อย่างนี้ อย่างนี้มันดีสำหรับกิ่งที่ตั้งอยู่ กิ่งที่นอนเนี่ยมันทำไม่ได้ เวลาที่มันมีแดด มีอะไรร้อนจัดๆ น้ำมันก็จะร้อน แล้วมันก็จะ ไม่ไม่เกิดรากขึ้นมา แต่ถ้าหากว่า เราทำอย่างนี้แล้วเราไม่มีปัญหาถ้าการตอนเนี่ยเราใช้วัสดุหุ้มมันแล้ว ตอนแล้วถ้าวัสดุแห้ง แผลตรงนี้มันก็จะแห้งแห้งแล้วมันก็ตาย แต่ถ้าเรามาปักอย่างนี้ มันไม่มีการแห้งเราไม่ต้องคอยรดน้ำ เพียงแต่ว่าให้วัสดุที่เราปักชำเนี่ยมัน มีความชื้นอยู่เสมอมันก็จะออสโมซิสขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็ เวลาที่เราปักชำมันมีรากแล้วเนี่ยเอ้ยเวลาตอนนะมีรากแล้ว เราก็ ต้องตัดมาตัดมาแล้วก็ต้องเอามา อนุบาลก่อนที่จะเอาไป ไปปลูกแต่อย่างนี้เราปักชำเสร็จแล้วมีรากแล้ว เราก็ไม่ต้องตัดเวลาจะปลูกก็ยกไปเลย กำลังมีใบอ่อน อันนี้ก็เป็น กิ่งที่มันไม่มีแกน ไม่มีแกนแบบนี้มันเป็นพืชเถา นี่อมรเบิกฟ้า เราก็ใช้หลักการเดียวกันเอามามัดอย่างนี้ มัดกับตอมันแล้วไปปัก ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้แล้ว เนี่ยมัด กับตอแล้วก็เอาไปปักแบบนี้หลักการเดียวกัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกอะ ชำลึกลงไปเน่า ชำตื้นล้ม เนี่ย เราสามารถจะ ชำกิ่งขนาดไหนก็ได้ ไม่มีปัญหา ชำใหญ่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราได้กิ่งอย่างนี้กิ่งคือว่า เขียวๆขาวๆอย่างนี้กลางแก่กลางอ่อนอย่างนี้จะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะแก่ขนาดนี้ก็ยังมีผลที่ดีอยู่ ไปดูอมรเบิกฟ้าที่พูดถึงเมื่อกี้นี้เป็นไม้อะไร นี่คืออมรเบิกฟ้าที่พูดถึงเมื่อกี้ เป็นไม้เถา ไม่มี ไม่มีแกนที่จะปักชำ เราก็ใช้วิธีต่อหลักให้ แล้วพบกันใหม่ครับ